สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม โอ้ รถสวยเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูก่อน พากันทำอะไรเนี่ย โอ้ อย่างยับ เดี๋ยวดูก่อนเป็นไร โอ้ เป็นยัง นี่ครับ ได้แล้ว
ท่านเป็นยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ครับ
มาจากไหน
เจ๊มุกโอ้เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
มันเป็นหกล้อน่ะล่ะ
ครับผมรู้แล้วครับ ดูรถแรงก่อน นายถอยพูดกันเลย รถเสีย เป็นไรเสียอาม สวัสดีครับเป็นไร
ครับ มาลม
หมอลมนะ
เปลี่ยนมาลมใหม่
อ๋อไหน
มาลมมันรั่ว
อ๋อ มันแข็งเลยบ่
มาลมมันรั่ว
โอ้ว่าแต่หายไปไหน ได้กำไรเลยเนาะมันนี่เนาะ
โอ้ แลนเขียวเนาะนี่
<laughs> ก็บอกว่าไอ้เปลี่ยนแล้วจังมาบ่เสือ
นี่ก็มันเป็นไรไปแลนหินมันปกติเลยแต่หินแบบก็เขียวก็ยังไง
บ่ นี่ครับ รถหล่อ
รอเราไปเลยนะคะ
เมื่อย จอด แล่นหินอยู่
ประหยัดเงิน
นี่ครับ รถแรงนึกว่าแต่หายไปไหนนะพี่น้อง อยู่นี่เองครับ โอ้โหดมากนะครับ นี่ งานเข้ามุกน้อยเลยครับ นี่ครับ หม้อลมแตกครับพี่น้อง สุดจัดเลยครับพี่น้องแหม เห็นว่าวิ่งงานอยู่ดีๆครับ น้องมุกหาย ไม่รู้หายไปไหน ตอนนี้ก็ไล่ลมครับ ได้แล้ว ตั้งแต่เช้าครับน้องมุกบอกว่าได้เที่ยวเดียวครับ หายเลย ทีมงานบอกว่าวิ่งงานอยู่ดีๆรถน้องมุกหาย นายถอยรถพุ่นเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะลองครับ ได้เหรอพี่ ได้แล้ว ได้ยัง ได้แล้วป่ะครับ
ได้แล้ว
อ๋อ เสร็จแล้วครับ
เอาสถานที่ด้วย
ครับ
เอาสถานที่อยู่เนี่ย
ครับ มาเปลี่ยนยางอยู่กับเสียมสุกเสร็จเมื่อกี้นี่
งานเยอะๆเนาะ
มาจากกาบเชิงแล้วก็มานี่
ทั่วเลย
<laughs> ทั่วเลยครับ นี่ลองแล้วป่ะครับ
ยังเพิ่งสตาร์ทรถ
อ๋อเพิ่งปั่นลมครับมันจะลองแล้ว เสร็จแล้วครับ งานเข้าเจ๊มุกเลยครับ
ต้องให้เจ้าของขับเองแล้วจะรู้ว่าเท่าไหร่ ดูตาม
เจ๊มุกบอกเซ็งเลยพี่น้อง เที่ยวเดียวครับ ทั้งวัน นะครับ ความแรงเป็นเหตุ <laughs> ตอนนี้ก็จะลองแล้วครับ กี่พันพี่
ครับ
กี่พัน
1,800
อ๋อ 1,800
วิ่งได้เที่ยวเดียว
อ๋อ
วิ่งได้200จ่าย1,800
<laughs> วิ่งได้200จาก1,800ใช่ไหม วิ่งได้200จาก1,800ชิวๆครับน้องมุกบอกชิวๆ ตอนนี้ก็ลองรถครับเนี่ยเราจะได้แล้ว
เขาเกียมาถือ
ความแรงเป็นเหตุครับพี่น้องนี่
เล่นห้างบางตีนหน่อยๆนึง
เอาตีนมาก็เหยียบสองตีนเนาะ โอ้ขับรถยังขับเทื่อละสองตีนเลยนะ
มาซานเรียนซ้ำเตาแต่สอง
<laughs> โดนแดกอย่าแหกปาก
บ่เป็นหยังดอก
ติ๊กเกอร์มีติ๊กเกอร์ไหม
หมดแล้วครับพี่เดี๋ยวเอามาให้ นี่จะเอาสติ๊กเกอร์น้องมุกนี่มาให้อีกทีนี่
ฮะอ๋อ
เอามา
จะเอาติ๊กเกอร์ดูแปะคันไหนก่อน
เยี่ย
ฮะแปะคันไหนก่อน
ไปรถน้ำแล้วเนาะ ล็อกกี้ป่าพลังบ่เห็นบ่
เอามาแรงงานน้ำก้อนจะหายเร็ว
ไป ได้แล้วเอามาเลย นี่ครับ เย้
รักบ้านเราจะพอนะ
ลั่น เสียอามรถอยู่ไหนครับ ไม่มาวิ่งเหรอ อ๋อ นี่ครับเสร็จแล้ว อู้ขอบคุณครับนี่ครับ สติ๊กเกอร์มากน้อยครับ
เปะหนาประตูห้องน้ำให้น้ำเด้อ
เยอะ
ปัญหาขี่เรามีแหง
ไปหนาประตูของน้ำพามาขี่แล้วมีแห่งนี่ครับ ขอบคุณมุกน้อยครับสติ๊กเกอร์ครับสวยๆ มุกน้อยดัมซิ่งครับพี่น้อง ดูอะปิกอัพก็สวย แรงบ่พ่อน่ะแรงบ่ เขาได้กำไรเด้นั่น เขาได้กำไร <laughs> ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ <laughs> ขอบคุณน้องมุกครับสติ๊กเกอร์สวย ใส่น้ำยาเสร็จกันฝุ่นเนาะมาเสร็จเนี่ยวะ
เอากับน้ำยาล้างจานผสม
หูเฮ็ดขนาด
มันพืชแล้วก็ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เนี่ยเขามาเขาจะไปเฮ็ดตามพี่มุกอยู่เขาติดตามเลยนี่
เอาหมูแกะเบิ้งใน TikTok คือกัน
เห็นเนาะ
เฮ็ดตาม
นะครับ เสร็จแล้วรถแรง โอ้ไม่ใช่มันร่วงหายหมดแล้วบ่ไม่ได้ปิดนี่
บอนี่มันเก็บลงมาพี่เบิดอันนั้นบ่มีหยัง
โอ้เมื่อกี้เต็มเลยได้หายหมดแล้ว
นี่อยู่หัวหา
รถแรงรถแรง
เช็คระบบไฟตัวอีกไฟเลี้ยวบ่ติดบัดนี้
นี่ครับ ตัวกำไรได้นี่ได้กำไรได้นี่ ท่านไหน1,800
เต็ม200จ่าย1,800
เล่นสองใจ1,800
เอ้
เอ๊ะ
ค่าช่างอีกหนึ่งเมา
า
มัน
โอ้ยเกิน
3,000 กว่าแล้ว
มือนี้
เอ๊ะนายเขาเปลี่ยนมือไหนของเขาเปลี่ยนเท่าไหร่ พันกว่าคือกันเลย
ก็ไม่มีอะไรมากจะปิดคลิปหลายรอบแล้ว
อีสู1,500
บอก
เดก้า1,500
เจอกันอีกทีคลิปหน้า
เออวันนั้นผมเปลี่ยนล็อกกี้จำไม่ได้เท่าไหร่
อันนี้แต่เนี่ย
70 มิลเอ้70 มิลน่ะ
ผ่านมา
ถ้าเดก้ามัน90เนาะ ล็อกกี้มัน70เอง
ไม่รู้แล้วก็บอกลุงเขาผมไม่ได้เอาอะไรมาที่ไหนบอกลุงเขาก็จัดให้เลย
ครับ
มันเบิ่งเลย
มีรายเตะหลายราคา
ครับเซวิ่งอยู่ไหนนี่รถน้ำไมโคร
จอดนอนอยู่บ้าน
ไมโครเหรอ
จอดนอนอยู่บ้าน สบายใจ
เย้จอดนอนทำไมตัวไปเอามาจกกับเขาอะ
จอดผักอันนี้กับว่า
ไม่จะไปลงหนองต่อป่ะ
ทำไม
โอ้ผมขึ้นมาแล้วยายผมไปลงเลย ผมหลุดพ้นกันตรงนั้นแล้ว
นี่ครับทีมงานชายสาม
อะไรวะงาน
สุดสุดจริงๆอะน้องน่ะ
53,000น้ำมัน42,000แมคโคร ค่าใช้จ่ายวันละพันกับค่าข้าว
กำไรเลย
เหลือ
กำไรเลยเนาะ เหนื่อยเลยเนาะ
คิดสอบไปงาน meeting
ดังเลยใช่ไหม
ดับ
กำไรเละเลยครับน้อง เอาเลยครับ เอาเลย ไหนเสียเมนไปไหน
ติดแล้วติดแล้ว
เสียเมนไปไหน เสียเมน
อยู่บ้าน
ไม่ได้ขุดป่ะครับ
รถเข้าบริษัทขึ้นหมดแล้ว
บ่จอดแล้วนะ
จอดแล้ว จอดวันนี้เหรอ
บ่
บ้าเรื่องหรือบ้าตุย
กันตุย
ตุย
กันเรื่อง
กำไรเละเลยครับ
กันเรื่องเรา
โอ้ เย้ หมาเขาอะไรมากัดซะเนาะ หมาเขามากัดเราอย่างหัวเลยเด้ โอ้ ดูข้างในรถซ้ำกัน
อุ้ยไงตาเอียวมาเดี๋ยวไปหาตาเอียวมา เดี๋ยวไปทำชาอยู่บ่ทำใหม่เลย โอ้ยช่างเอียวต้องมาแล้วเนี่ยแต่มุกมันดังเพี้ยนๆนะเดี๋ยวตาเอียววิ่งมา
นี่ครับเสียชัยสามครับช่างใหญ่ เสียบอกมาซ่อมให้เขานี่ เสียมาซ่อมบ่
ผมมาเลาะเยอะ
เฮ้ยอย่าได้กี่คลิปแล้ววันนี้
ได้เลย
สวยมาก
มันไปได้อยู่คูโบต้าแล้ว
ที่ไหนผมไปซื้อรถใหม่นี่
ไปจบสัญญา
อย่าคันไหนอีก
ไอ้ DC 93เรียกไปแก้
อ๋อที่ว่าส่งไปทำมันนะ มันเป็นไรครับ
ชุดเฟรมมันกระดก กระดกแล้วมันไปชนกับไอ้เหลี่ยม
นี่ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับผม
สองอือก็มีแห้งแล้ว
ก็ หาโกนะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ว่าเรากินเยอะกินเมาจะทำงานไม่ได้ถึงไม่ให้กินเยอะเกี่ยวไหม
ก่อนระยะ